อ่ะ ตัวนี้เป็นโคมไฟแบบมีแบตเตอรี่ในตัว แบตเตอรี่รู้สึกจะ เก้าพัน มิลลิแอมป์ ก็ถ้าเปิดสว่างสุดอ่ะ จะอยู่ได้ประมาณ เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง อ๋อ ยี่ห้อ OCTOBASE นะ ตัวนี้รู้สึกจะประกัน สอง ปีนะ แล้วก็จะพิเศษนิดนึง ตัวเนี้ยมันจะเป็นรุ่น ยู เอฟ โอ รุ่น ยู เอฟ โอ จะดีกว่ารุ่น จะดีกว่ารุ่นธรรมดาไง ก็คือมันจะใหญ่กว่า เส้นผ่าศูนย์กลางมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซน ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปอ่ะ รุ่นแบบที่มัน collab กับ Joker Family หรืออะไรเงี้ย รุ่นเนี้ย มันจะเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ สิบ เซน แต่รุ่นรุ่นโจ๊กเกอร์เนี่ย ก็มีจริงเขามีข้อดีนะ เหมือนกับซื้อมาเขาแถมเคสที่เป็นแบบว่าซิลิโคนสีส้มอะเวลาใส่แล้วแสงมันสวย แต่ตัวเนี้ยไม่รู้ว่ามีเคสแบบนั้นหรือเปล่านะ อ๋อ แล้วก็ไอ้เคสตัวนั้นเนี่ยหมายถึงว่าเคสที่ใส่แล้วเปิดไฟได้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อมา มันก็จะแถมเคสเนี่ย hard case มาให้อย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ก็จะมีทั้งตะขอแขวนนะ มีตะขอแขวน แล้วก็มีแม่เหล็กตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้กันน้ำ ไอ พี สี่สิบห้า ก็กันน้ำกระเซ็นกันอะไรได้